ตั๊กแตน ชลดาอยู่กับแม่ที่บ้านสวนค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักร้องหญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะสำหรับสาวตั๊กแตน ชลดา หลายคนไม่รู้ว่าชีวิตหลังไมค์ของเธอมีอีกโลกใบหนึ่งที่เอาไว้ชาร์จพลังให้กับตัวเองเลยค่ะ หลายคนไม่ทราบว่าหลังจากที่หลังไมค์คุณตั๊กแตนเองเนี่ยจะเป็นยังไง ล่าสุดนี้ออกมาประกาศจำหน่ายบ้านหลังดังกล่าวผ่านทาง Facebook ค่ะ เพราะมีแผนจะกลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายที่บ้านสวนในต่างจังหวัด นั่นก็คือบ้านสวนที่จังหวัดขอนแก่นที่คุณตั๊กแตนซื้อเอาไว้เพื่อใช้ชีวิตแบบพอเพียง ทำไร่ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเอาไว้กิน โดยบ้านแห่งนี้เนี่ยชื่อว่าบ้านพบพรค่ะนำมาจากชื่อจริงของเธอผู้ที่ได้เจอแต่ผู้ประเสริฐแล้ว โดยบ้านหลังนี้ของเธอนั้นนะคะต้องบอกว่าทำได้น่าอยู่มากๆเลยแล้วค่ะ ปลูกพืชปลูกผักไว้กินเอง รวมถึงขุดสระเอาไว้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงที่น่ามีความสุขมากๆ โดยบ้านหลังนี้นะคะเจ้าตัวอาศัยอยู่กับคุณแม่ค่ะอยู่กัน2คน แล้วก็อยู่กับทางด้านของแม่บ้าน เป็นชีวิตที่ใครหลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยต่างอิจฉาไปตามๆกันเลยค่ะ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ